ส่วนละครอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็มาแรง
ครับ
ค่ะ
วิเรตติ้งเขาขึ้นเรื่อยๆนะคุณผู้ชมกับละครเรื่องชะตาหงส์ค่ะที่น้องปลื้มแล้วก็น้องผิงผิงเนี่ยนำแสดงเป็นพระเอกนางเอกล่าสุดเมื่อวานนี้สินชัยเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะสิงห์นี่ลูกเราหรือเปล่านี่
อา
เออ
สินชัยพ่อ
ๆ ๆ ๆ
ครับ
พ่อเพราะอะไรมันมีโรคที่ติดต่อทางพันธุกรรมก็คือ
อืม
อะไรนะตาบอดสีถูกไหมเออเป็นไงถามแขกรับ
เฮ้ย
มีคำตอบ
เชิญเลย
น้องยัง ยังไม่เชิญน้องเลยเนาะ
แล้วมีคำตอบแล้ว
เออ
เออ
เขาก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะหาคำตอบนี้ซึ่งถามว่าตัวละครอื่นอ่ะรู้แล้วนะรู้กันหมดแล้วว่า
ค่ะ ๆ
ว่าสิงห์อ่ะเป็นลูกของสินชัยแต่แบบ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 มีบางตัวละครที่ไม่รู้
อา
เอ อแล้วก็ความจำของคุณไกรสอนกำลังจะกลับมาก็ไปโดนว่าอะไรอีกก็ไม่รู้
เออ
ทำให้คลุ้มคลั่งอีกเออเรียกได้ว่าคุณลูกสองคนนี้หนักใจมากๆหนักใจขนาดไหนแล้วเห็นมีความหวานอยู่แม้ว่าจะแบบเนื้อเรื่องเข้มข้นแ
เออ
จ้ะ
ต่ทั้งคู่เหมือนมีความหวาน
เออ
เหมือนมีการกำลังปลูกต้นรัก
เคมีเคใจมันได้
อะไรอย่างไงอย่างนั้นถามเลยดีกว่าน้องปลื้มและผิงผิงค่ะ
อะเออ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เรื่องนี้ชะตาหงส์ถามเลยพี่ไปรู้มาว่าปลื้มนี่รู้สึกแบบว่าบึกขึ้นเนาะ
ครับ
เออไปฟิตออกกำลังกายเหรอทำไมอ่ะการที่เราเป็นสิงห์เราต้องมีกล้ามด้วยเหรอลูกหรือยังไงฮะ
คือ คือในคือในเรื่องเนี่ยผมก็จะต้องแบบปกป้องนางเอกแล้วก็ครอบครัวนางเอกจากแม่ของเราครับแบบแม่ของเราเนี่ย
ครับ อ่า
<laughs> ค่อนข้างจะร้ายกาจ
จ้ะ
ครับผมก็เลยแบบอยากจะบึกขึ้น
อ๋อ
แบบให้ให้มันดูแบบปกป้องนางเอกได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมก็เลย
อ่าแล้วไปไปฟิตยังไงอะลูกทำไมไปป่วยเอาอะล่ะคะ
ก็คือผมอ่ะจะเข้าฟิตเนสตอนสามทุ่มถึงเที่ยงคืน
อืม
แล้วก็เข้าแบบเข้าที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 คือคือไม่พักเลยครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือพอเราเข้าฟิตเนสตอนกลางคืนตอนเช้าเราก็ออกกองแล้วอ่าแล้วก็เลิกกองสามทุ่มก็ไปฟิตเนสต่อ
ครับ โอ้โห
อืม
ผมก็เลยไม่ค่อยได้พักผ่อนแล้วมันก็เลยทำให้ภูมิเราตกครับแล้วก็แบบ
ครับ
อืม
เอออาหารเป็นพิษ
เหรอ
ใช่แล้วก็ใช่ครับผมแล้วก็เลยแบบป่วยหนักเลยครับ
แล้วตอนนี้ balance ยังไงอะลูก
ตอนนี้ก็คือเหมือนเราก็พยายามทำให้มัน
ผมก็เลยไม่ไปละครครับผมก็เลยบอกว่าออกกำลังกายก่อนฮะ
ออกกำลังกายอย่างเดียว
เออ
ยังไง
ไม่ฮะคือคือตอนนี้เนี่ยก็คือเราก็พยายามเล่นแบบแบ่งเวลาเล่นให้มันเบาลงอาจจะไม่ได้ถี่เท่าเดิมปกติผมเข้าหกวันอาจจะเหลือแค่
ครับ
ฮะ
สี่วันอะไรอย่างเงี้ย
เข้าหกวันเลยค่ะ
ใช่ครับ
จำบทได้ไหมผิงผิงพระเอกเราจำบทได้ไหม
แต่เขาจำบทแม่นมากเลยนะคะ
หรอ
บอกว่าเลิกกองไปไหนอ๋อไปฟิตเนสต่อ
อา
อ๋อหรอ
ใช่
ใช่ครับ
คือแบบว่ายังไงยกเหล็กไปก็คือเปิดบทไปอย่างเงี้ยลูกเหรอ
ค่ะ
ก่อนนอนครับก่อนนอน
เพราะฉะนั้นแปลว่าออกกำลังกายเสร็จกลับไปดูบทอีกกว่า
เฮ้ย ห
ใช่ครับ
จะได้นูอน
ใช่ครับผมใช่มันก็เลยทำให้แบบภูมิตกเหมือนเราพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ตอนนี้ balance ได้แล้ว
ครับ
เนาะมีร่างที่บึกบึนพร้อมปกป้องนางเอกส่วนนางเอกก็ได้วิชาจากละครเรื่องนี้เหมือนกันเพราะเราเคยคุยกับผิงผิงเนาะว่าคุณแม่เนี่ยดูแลผิงผิงดีมาก
ครับ ได้ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ให้ทำอะไรเลย
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องเป็นลูกแม่ค้าขายน้ำพริก
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบรสมือของเราการตำการสับการอะไรเงี้ยมันต้องทำให้ถึง
ถูกต้องค่ะ
เป็นยังไงเข้าฉากวันแรก
หนูจะบอกก่อนว่าหนูทำอาหารไม่เป็น
เออ
เลย แม้กระทั่งแบบว่าวิธีการเทคนิคการหั่นให้มันสวย เพราะว่าตัวละครเฮมหงเนี่ยคือเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็แบบ
ใช
professional มาก ๆ ด้านการทำอาหาร
่
ครับ
อย่างเงี้ย
จ้ะ
หนูก็โหเข้าซีนแรก ต้องหั่นมะนาว
อ๋อ
แล้วมันจะต้องเห็นว่าเป็นผิงผิงนะ หั่นมะนาว หนูก็หั่นเลยตรงกลาง
แล้วจะเป็นมะนาวแบบไหนอ่ะ
มะนาวแบบลูกกลม
ต้องหั่นแบบไหนลูก
มะนาว
ๆเขาบอกว่าจะต้องเว้นแกนไว้อะค่ะ
เขาอยากได้แบบไหน
คือปกติเขาบอกว่าคนปกติเขาจะเว้นแกนไว้แล้วก็หั่นแบบรอบๆใช่ไหมคะ
เออ อ่าสี่ด้าน
หนูเข้ามาอย่างมั่นใจว่า หั่นตรงกลางปึ๊บ
จึบ
ผู้กำกับสั่งคัด ใครก็ได้ไปสอนมีหั่นมะนาวหน่อย สุดท้ายก็ได้แบบว่าแม่อ้วนพี่แหม่มแล้วก็พี่พิมพ์สอนค่ะ ก็เลยผ่านไปได้ด้วยดี จนตอนนี้ก็คือเป็นลูกมือคุณแม่ได้แล้ว
เอ
เฮ้ย
เริ่มหั่นได้แล้ว
อ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
แค่หั่นเนาะ
แค่หั่นดีกว่าค่ะ
ได้อาหารยัง
ปรุงไม่กล้าจริง
ได้ผิงเรา
เออ
ๆจริงเหรอคะโอเคเดี๋ยวจะไปลองดู
ทำได้ เออเราก็ลองกินเองก่อน
อุ๊ยหนูก็ไม่กล้ากินเหมือนกัน
อ่ะแต่ตอนนี้เป็นลูกมือ
หรือหรือปื้มจะลอง
ก็ก็
ที่จริงในซีนเขาลองแล้วนะคะ
เฮ้ย
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าเขาชอบ improvise มาครับแบบอ่ะคุณสิงห์ลองสิคะแล้ว
คือสิ่งลังสิคะ
ผมก็
แล้วเป็นไงอะ
ก็ต้องเล่นไปตามบทนะครับมันก็
นอกบทมาก็ต้องชิมไปอย่างนี้
ไม่แต่ว่าอันนั้นที่ชิมคือ prop เตรียมหรือผิงผิงทำ
ไม่คืออันนี้คือทำยาวตั้งแต่แรกเลยค่ะเขาก็จะบอกมา
พิงห้ามครับ
อ๋อ
ใส่มะนาวนะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลนะ หนูก็ใส่เท่าที่เขาให้มาเป็นถ้วยใช่ใช่ค่ะเพราะหนูคิดว่าเขาตวงมาแล้ว
ที่เขาเตรียมไว้ ฮะแล้วรสชาติเป็นไงอะปื้ม
ก็ใส่หมดเลย
ก็ดีครับพี่
พูดไปว่าอร่อย
ไม่เดี๋ยวนะพี่ว่ามันไม่ใช่เพราะเราออกกำลังกายเยอะที่เราอาหารเป็นพิษ
อ๋อ ผมก็
ต้องมาพี่ว่าการที่เรากิน
เริ่มคิดใหม่
อ๋อ
เนี่ยแหละฝีมือผิงในกอง
นี่เพราะหนูแล้วเนี่ย
เออหรือเปล่าซึ่งพระเอกคนนี้เห็นบอกว่ายอมเราทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
ใส่ใจดูแล
ใช
ขนาดว่าเออ่เราป้อนอะไรที่เราทำมาให้ชิมก็กิน
ถูกค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาใส่ใจเราอะไรอีกคะ
คือจะบอกว่าปลื้มเป็นคนที่แบบว่าเหมือนใส่ใจแล้วก็เขาเหมือนสังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ของแบบทุก ๆ คนมากๆ อย่างของหนูเนี่ย ก็เวลาอยู่ในกองเขามีเสิร์ฟน้ำแล้วก็จะมีแบบหลอดหลาย
ค่ะ
ๆ สี
อืม
อืม
คือหนูก็ไม่เคยไปบอกใครหรอกแต่ว่าถ้าเป็นไปได้หนูก็อยากหยิบสีชมพู หนูจะหยิบสีชมพูทุกครั้ง แต่ถ้าครั้งไหนที่แบบพี่สวัสดิการเขาหยิบสีเหลืองมาให้อย่างเงี้ย หนูก็จะแบบ คิดในใจว่าแบบเฮ้ยสีเหลืองแบบวันนี้แบบเฟลแล้วอะ
มันเป็นการอะไรมันเป็นการเดาเดาดวงเราจากหลอดหรอหรือ
ไม่ได้เดาดวงค่ะ แค่แบบว่ามันเหมือนวันนี้ complete แล้วได้สีชมพู แค่นั้นเลยความสุขเล็กๆน้อยๆ
ขอโทษนะ
เออ
บอกได้ไหมล่ะพี่สวัสดิ์หนูขอหลอดสีชมพูตลอดเรื่อง
มันไม่ได้ลุ้นไง
หนูไม่ถ้าเรา
ไม่ได้ลุ้นไง
ใช
อ๋อไม่
เออ อยากลุ้นอีกเออ
่ แล้วหนูก็แบบที่จริงหนูสีไหนก็ได้ แต่ถ้าสีชมพูมันก็จะ complete แต่ทีเนี้ยหนูไม่เคยบอกใครเลยปลื้มเขาเห็นว่าเอ้ยหนูได้หลอดสีเหลืองมา
เออ
เขาก็เลยหยิบสลับให้
เขาได้ชมพูอย่าง
แล้วหนูแบบ
เฮ้ย
เงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วหนูแบบรู้ได้ไงอ่ะเขาก็
อุ้ย
เออ
บอกว่าก็เห็นอยู่ว่าแบบปกติหยิบสีชมพูอย่างเงี้
เฮ้ย
จริงๆอ่ะปื้มอ่ะอยากได้สีเหลือง
ย ไม่ได้
มันจะได้ complete
อะไรของพีท
ไม่ใช่
ไม่ปื้มไม่ complete
ไม่ใช่นะไม่ใช่
แสดงว่าปื้มแอบเห็นเนาะ
ใช่ครับคือ
พฤติกรรมเขาแสดงชัดเจนมากเลยเหรอรู้ว่าเขาอยากได้หลอดสีชมพู
คือคือเขาชอบเป็นคนชอบอะไรสีชมพูครับแบบทั้งแบบตุ๊กตาห้อยกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับมันแบบเลยสังเกตได้ครับ
อ๋อเออ
อ๋อแล้ววันนั้นน่ะเราได้หลอดชมพูมาพอดีแล้วเราเห็นแบบอ้าวพิงได้สีเหลือง
ใช่ครับ ใช่ครับเขาทำหน้านิ่งแล้วแบบเหมือนคิดอะไรอยู่ในใจ
หนูแบบ
อ่า
อ๋อ อันนี้สังเกตเป็นพิเศษอยู่คนเอคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าจริง ๆ ก็ดูแลคนอื่นแบบนี้ด้วย
อุ้ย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 
เออ
นะ
อุ้ย
เออเออ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
ไงอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> ไม่ครับผมก็ก็สังสังเกตคนรอบข้างแหละครับ
อุ้ย หรอ
ใช่
พี่พิมพ์ชอบกินอะไรอ่ะ
พี่พิมพ์ชอบกินอะไรเหรอพี่พิมพ์กินอาหารคลีนครับ
อ๋อแล้วพี่เข็มอ่ะ
อืม
พี่เข็มเหรอครับพี่เข็มเออพี่เข็มไม่ทานเนื้อสัตว์จะทานแต่ปลาครับ
เฮ้ย
เอ้ยเขาใส่ใจจริง
พี่ดอมอ่ะ
พี่ดอมเหรอครับ
ชอบหลอดสีอะไร
หั่น
<laughs> หั่นอาหารชิ้นเล็ก
<laughs> ชอบหั่นอาหารแล้วก็คลุกคลุกคลุก
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ๆใช่ครับ
เออมีใครอีกนะพี่
พี่แหม่ม
พี่แหม่ม
แหม่มจินตลา
น้ำพริกครับ
ชอบเอาน้ำพริก
ต้องกินน้ำพริก
ใช่ครับมาทุกวัน
ชอบทานน้ำพริก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออเขาเป็นเขาเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอจ่ริง
ใช่ใช
เทกแคร์ทุกคน
เนาะ
ๆใช่แต่ว่ามันก็จะมีอะไรพิเศษกว่านั้นนะนะเพราะว่าเวลาย้ายกองอ่ะเข้าใจไหมคือเราก็จะชวนทุกคนขึ้นรถเราไม่ได้อ่ะถูกป่ะเออแต่ทำไมปลื้มชวนผิงผิงขึ้นขึ้นรถเวลาแบบเออนั่งรถไปย้ายกองอ่ะ
อืม อา แล้ว
ฮะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเหรอครับผมอันนี้อันนี้ก็คือปกติคือวันนั้นปกติผิงเขาจะขับรถมาหรือไม่แม่ก็มาส่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ย
ใช่
เอ่อผิงไม่ได้ขับรถมาแม่ก็ไม่ได้มาส่งด้วย
ค่ะ
ใช่ครับแต่เรามีซีนถ่ายถึงแล้วต้องย้ายกองพร้อมกันผมก็เลยชวนไปด้วย
อ่าฮะ
ใช
ครับ
อืม
่
เขามีรถกองนะปลื้มรู้ป่ะ
รถรถกองบางทีเขาต้องย้ายไปก่อนเนี่ยครับพี่แบบเออ
อ๋
เอ
ใช
อ
่
อ
รถสวัสดิ์ส่วนใหญ่จะออกเป็นคันสุดท้าย
อ๋อก็ก็ท้ายเกินครับมันแบบมันต้องไปรีบไปเตรียมตัว
เออ
Timing มันไม่ได
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เออรถอย่างอื่นเดี๋ยวเขาต้องไปดูพื้นที่ก่อน
้ เออ
ใช่ครับใช่
รถสวัสดิ์กว่าจะไปปุ๊บอ้าวเดี๋ยวต้องมานั่งรออีกก็เลยไปด้วยกันบรรยากาศในรถเป็นยังไงผิงผิง
ครับ อา
ก็ ไม่เป็นยังไง <laughs> ก็ไม่เป็นยังไงก็เหมือนแบบว่าคุยเรื่องบทอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยเปิดเพลงฟั
อ่าเตรียมตรูเตรียมตัว
งเตรียมตัวเตรียมตัวค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากขอแวะมากกว่าครับ
แวะอะไร
แวะร้านกาแฟแวะนู่นแวะนี่
ใช
เธอแล้วแวะร้านกาแฟอ่ะแล้วกาแฟอาเมอ่ะมีแต่หลอดสีเขียวเธอโอเคไหมอ่ะ
่ โอเค
ฮัลโหล
โอเคอยู่ค่ะโอเค
หรือว่าสตาร์ก็หลอดเขียวเหมือนกันนะทำไงเดียวผิง
อะไรนะคะ
แบรนด์สตาร์ก็คือ
ก็กินได้ค่ะทานได
กินได้แค่ไม่ complete
้ แค่ไม่ complete เฉย
เออแต่ว่าโอเคอันเนี้ยก็เข้าใจแหละว่าเออถ้าไปลดกองมันอาจจะแบบทำให้ล่าช้าเนอะ
ๆใช่ค่ะ
แต่แกะเงาะให้กันกินนี่แกะเงาะให้กิน
แล้วคงไม่ต้องถามนะว่าใครแกะให้ใครเนาะเพราะดูจากการหั่น
เออ
ผิงผิงน่าจะต้อง
มะนาว <laughs> คงเป็นปลื้มสินะ <laughs> ยังไงจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
แกะง้อเหรอครับผม
ไปสงสารอะไรน้องเขาตรงไหน
ไม่ครับเขาบอกว่าแกะให้หน่อยผมก็แกะให้
แกะหน่อย
เราแกะเงาะไม่เป็น
คือตอนนั้นพยายามแกะแล้วค่ะแต่ว่าเหมือนแบบมันมันไม่มีมันมันบีบแล้วมันไม่ออกมาหนูก็เลยปื้มปื้ม
เขาเขาจับแค่นี้ครับเขาไม่เอาเล็บเจาะแบบไหม
ไม่รู้ว่าต้องเอาเล็บเจาะด้วยก็คือนึกว่าบีบเห็นคนอื่นบีบไหมคะบีบแล้วก็มันก็อ้อออกมา
ครับ
คือที่เขาบีเขาเอาเล็ก
ได้เลย
อ๋อ
เจาะลูก
อ๋อเหรอคะ
เออผิงผิงก็เลยแบบทำไงดี
ยังไงนะ
ถูอยู่
อ๋อ
ถู
หนูเพิ่งรู้ตอนนี้นี่แหละ
ปลื้มแบบไม่ไหวละ
ใช่ก็เลยแบบ
จนขนบนเงาะมันไม่เหลือแล้วเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวน้องจะไม่ได้กินเงาะเนาะเออ
เอ อ
เดี๋ยวรอหน้าทุเรียนกำลังจะมา
ฮะ
เออ
ปื้มแกะทุเรียนให้หน่อย
อันนี้ ผมไม่ทานทุเรียนครับ <laughs> ไม่ถูกกัน
อ๋อเออก็เรียกว่าดูแลกันนั่นแหละ
อืม
ครับ
ถูกไหมเพราะว่าแน่นอนเราต้องเล่นคู่กันเราต้องเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เออเราก็ต้องสนิทกัน
ครับ
พูดถึงเรื่องราวของการเล่นละครเรื่องนี้ถือได้ว่าแบบปลื้มก็รับบทหนักเหมือนกันเนาะเห็นว่าชอบไปแอบดูเทคนิคการเล่นละครของอาโยแล้วเอาไปฝึกที่บ้าน
อ่าคือคือ
ยังไง
คือในเรื่องเนี่ยผมก็จะเป็นแบบเป็นหลานอโยอโยเป็นย่าของผมใช่ไหมครับแล้วพอทีนี้เนี่ยก็คือ
จ้ะ หลานเทียมหลานเทียมเทียน
อ่าครับผมไม่รู้ไงผมยังไม่รู้
อ๋อยังไม่รู้ขอโทษขอโทษอุ้ยตอนนี้รู้แล้วทำไงอ่ะ
อะไรก็รอดูครับผมก็ดราม่า
อ๋อ โอเคเอาเป็นหลานของคุณย่า
ใช่ครับผมแล้วคือคือเหมือนเวลาเราเข้าซีนเนี่ยเราก็จะเห็นอโยแสดงซึ่งอโยก็จะพูดไม่ได้ใช่ไหมครับก็แสดงได้แค่แค่แววตา
ค่ะ อ๋อ
หน้านี่คือขยับไม่ได้นะครับคือได้แค่ตาเลย
เออ ค่ะ
แล้วพอทีนี้เนี่ยคือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเหมือนโดนโดนโดนแม่เราแบบทำยาใส่เหมือนกันถูกป่ะ
โอ้
ไม่ไม่ครับอันนี้คือโดนแม่เราไปทำให้ประสบอุบัติเหตุครับใช่
อันนี้อะไร เออเออเออ
ใช่เป็น
ใช่
เออเป็น
อัมพาต
ใช่ครับ
อัมพาตก็เลยได้แต่แบบว่านั่งแล้วก็กรอกตาอย่าง
ใช่
ใช่ครับแล้วมันยากมากพี่คือ
เดียว
คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบทำได้แค่ตาแต่ว่าบางทีต้องมาพากย์เสียงทับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วพอมาดูพอผมมาดูเองตอนอยู่ในละครนะคือคือเหมือนไอ้ที่อโยส่งมาผ่านแค่สายตาครับมันเป็นบทพูดบทนั้นที่เขามาพากย์เสียงทับจริงๆครับ
จ้ะ
อืม
เฮ้ย
ใช
เรารู้สึกได้จากสายตาของอาโย
่
หรอ
ครับ
ใช่ค่ะโดยที่เขาแบบเพราะว่าอาโยไม่สามารถขยับได้เลยคือมีครั้งหนึ่งที่อาโยเผลอกระตุกพี่ตั้มสั่งคัดบอกว่าห้ามขยับเลยครับห้ามขยับ
ใช่
แต่คือเราสามารถรับรู้ได้
อโยก็เลยบอกว่าตั้มมานั่งแทนอาเลยมา
คือได้แต่ตาจริงๆแต่กลายเป็นว่า
ไม่รู้หรอแม่ย่า
ใช่ค่ะ
ตามันสื่อมาเป็นประโยคที่มาพาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทับได้อะ
ใช่ครับแล้วคนแสดงแทนนี่คือรู้รู้สึกตลอดเวลาว่าอโยกำลังส่งอะไรมาให้ครับ
เฮ้ยแล้วเราก็เลยไปแบบไปไปไปลองเหรอที่บ้านเหรอ
ไปลองทำใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงอะ
ก็ก็ผมก็ลองลองดูว่าถ้าสมมติผมจะพูดประโยคประโยคนี้แล้วแบบขยับได้แค่ตาผมทำ
โอเคมาเริ่ม
พี่จะให้ผมพูดว่า
เอาอย่างนี้ทั้งคู่เลยทั้งคู่เนี่ยส่งสายตาให้กันเดี๋ยวให้ผิงผิงเขาเดาว่าคุยอะไรกันอยู่
ทำตาตามที่พี่พูด เฮ้ยไม่ได้ยากยาก ในใจปลื้มอยากที่จะพูดออกมาว่า พี่ครับ ผมรู้สึกทรมานมากเลยไม่มีใครอ่ะเข้าใจความรู้สึกของผมเลยอ่ะตอนนี้อ่ะ ผมอ่ะเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เป็นไรครับพี่
อ๋อคือแม่ภาคแม่ภาคทับไปนะแม่ภาค
อ๋ออ๋อคือภาค
เออแม่ภาค
ทับไปแล้วเออปลื้ม
ทับ
ทับไป
ปลื้มปลื้ม
เธอทำหน้าฉันทำ
โอเค
ส่งสายตาเลย
เสียงเธอทำหน้าฉันทำเสียง
เออ
อ่าลอง
อ่าได้ได้
อ่าพิงพิงทำพิงพิงทำเสียงให้ปลื้มทำหน้า
ลอง
หิวข้าวจังเลย เที่ยงนี้จะกินอะไรดีนะ ชวนแม่นุ้ยไปกินข้าวดีกว่า
หันไม่ได้
อ๋อใช่จริงด้วย
นี่
เนี่ยมันยากมากพี่มันยากมากครับ
มันยากค่ะ
เออ
ใช่เพราะว่าบางทีเราเราไม่เราไม่เคยเป็นเราไม่เคยได้แต่เห็นเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เป็นจริงๆเขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
ใช
อ่าแต่ด้วยแต่ด้วยแบบฝีไม้ลายมือของอโยเนาะ
่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเราก็ได้เรียนรู้ไปในตัวซึ่งผิงผิงก็ได้เข้าฉากอโยด้วย
ครับ
ใช่ค่ะหนูตื่นเต้นมากซีนแรกที่เข้ากับอโยคือหนูแบบหนูแอบสั่น
ก็ได้เรียนรู้ด้วย อ้าว
หนูแอบสั่นแล้วแบบอยู่นิ่งๆไม่ให้รู้แล้วเหงื่อหนูแตกเยอะมากวันนั้นหนูไม่กล้าบอกใครเลยคือไปอยู่ห้องแอร์เย็นมากเลยแต่ว่าแบบมันร้อนอะ <laughs> ใช่แต่ว่าแบบอโยแบบเก่งมากๆเลยอะค่ะคือหลายคนอาจจะคิดว่าบทอโยง่ายเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องจำบทอะไรแต่ที่จริงอะบทที่ไม่พูดอะยากที่สุดแล้ว
เออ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  แต่เหงื่อแตก อืม โอ้ยไม่จริงอ่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาต้องเล่นตลอดเวลา
ใช่ เออว่าจะสื่อสารออกมายังไงดีใจเสียใจสงสัยก็ต้องแค่
ใช่ค่ะ ใช่
แววตาเช่นสงสัย สงสัย สงสัยเออสงสัยดีใจ
หน้าพี่ขยับอยู่ครับ
ว้าว
ดีใจพี่โจดีใจห้ามยิ้มมันยิ้มไม่ได้เรายิ้มไม่ได้ดีใจ ร้องไห้ร้องไห้ฉันสงสาร
ไม่ขยับได้แต่ตานะ
ขยับได้แต่ตา
โอ้โห
ยากแล้วอ่านข่าวดีกว่าอ่านข่าวดีกว่าครับข่าวเหมือนเดิม
เนอะคือเอาจริงๆนะ เรื่องนี้ไม่มีใครง่ายเลย
ครับ
โอ้
ใช่
ชื่อเรื่องชะตาหงส์ก็จริง
โอ้
ไม่ได้หนักที่หงส์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ทุกคนหนักหมดเลยอ่ะต้องเอาใจช่วยเพราะว่าล่าสุดเห็นว่าสินชัยแอบดึงผมของสิงห์
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ไกรสอนเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ
อืม
อืม
ใกล้จะรู้ความจริงแล้วหรือยังจ๊ะสิงห์
เออใกล้จะรู้ความจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปรอดูกันในละครแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าเรามีคุณแม่มณีจันทร์แม่ของผมคอย
ครับ
ใช
ขวางอยู่ทุกทางอยู่แล้ว
่
เออลายมากเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับผมก็รอคือทางมันไม่ง่ายแน่ๆครับใช่
อ่าสมมุติถ้ารู้แล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะเดินไปยังไงจะจบกันยังไง
ใช่ค่ะ
ครับ
จะคลี่คลายได้ยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะต้องติดตามนะคะชะตาหงเนาะวันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะ
ทางช่อง
ครับผม
คะ
วันสามสิบเอ็ด
อ่ะผิงผิงฝากหน่อย
ค่ะยังไงก็ฝากละครเรื่องชะตาหงส์ด้วยนะคะคืนนี้นะคะหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะติดตามกันด้วยนะคะ
ครับ
จ้าวันนี้ขอบคุณผิงผิงแล้วก็ปลื้มด้วยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ค
ะ
ับ
รับ